ขายง่ายได้ทุนคืนมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อุปกรณ์ครบเซตพร้อมขายไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมตัวมาขายอย่างเดียวเลยค่ะปวีณาไฟจิตนะคะร้านตั้งอยู่ซอยเคหะร่มเกล้าหกสิบสี่อยู่หน้าเซเว่นค่ะทำงานประจำมาโดยตลอดพอเริ่มมีเงินเก็บก็เลยเลือกเป็นธุรกิจที่ขายง่ายเราศึกษาว่าทางแฟรนไชส์เนี่ยให้อะไรกับเราบ้างเลือกเป็นเซ็ตซูมไซส์ L เงินลงทุนอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะตัวนี้จะได้อุปกรณ์ครบเซ็ตพร้อมขายเลยไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเตรียมตัวมาขายอย่างเดียวเครื่องซีลเครื่องทำน้ำแข็งถ้วยแล้วก็โบต่างๆวัตถุดิบพร้อมเริ่มต้นขายนอกจากของพวกนี้แล้วทางระบบหลังบ้านพวกสื่อออนไลน์ต่างๆทางแฟรนไชส์ก็จะสนับสนุนเราด้วยยิง ad โฆษณาหรือว่าโปรโมทร้านให้ตรงนี้ทางแฟรนไชส์ก็ช่วยค่ะ เราเลือกทำเลที่เป็นทำเลของเซเว่นเซเว่นอ่ะเขามีพื้นที่จำกัดทางแฟรนไชส์ก็จะเข้ามาช่วยดูว่ามีคนเยอะไหมหรือว่าพื้นที่เพียงพอให้ลงหน้าขายไหมแล้วก็ทางแฟรนไชส์จะติดต่อทาง ซี พี ในเรื่องของการเช่าให้ค่ะ เมนูขายดีก็จะเป็นโจโฉเต้าทึงแล้วก็จะเป็นชลานิยมช่วงอากาศร้อนๆจะเป็นเมนูที่ทุกคนถามหาค่ะน้ำลำไยของเรามันจะหวานน้อยแล้วก็หอมจากที่ลงทุนตอนนี้ร้านเปิดมาได้หกเดือนเราได้ทุนคืนมาแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพึงพอใจมากแค่ไหนดีกว่างานประจำที่ทำอยู่เลิกงานประจำมาทำตรงนี้เป็นธุรกิจส่วนตัวเองเราก็ได้รับเงินเองเต็มๆยอดขายของสาขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย ถ้วยต่อวันค่ะพีคสุดๆอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ถ้วยค่ะกล้าตัดสินใจแล้วก็เริ่มหาข้อมูลจากคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแฟรนไชส์ของแบรนด์ยูฮูหวานเย็นเนี่ยเจ้าของแฟรนไชส์อ่ะก็จะคอยไกด์เราแนะนำเราว่าเราควรที่จะเริ่มที่ตรงไหนแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมตรงไหนระบบหลังบ้านหน้าบ้านทางแฟรนไชส์ก็จะดูแลเราทำให้เรากล้าตัดสินใจแล้วก็เริ่มลงทุนได้
และนี่คือสุดยอดแฟรนไชส์ลงทุนง่ายกำไรดี สร้างรายได้ทันที สนใจแฟรนไชส์ยูฮูหวานเย็นโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด